สับปลาทอดมันจ้า ถ้าบ้านนอกก็ทอดปลาเห็ด
<laughs>
ในเมืองก็ทอดมัน
ดูสิทุกคน
กินหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
กินค่ะ
มันต้องสับให้ละเอียด
ใช
ก้างมันจะได้ไม่ติดคอเรา
่ ทำไมถ้าเราสับไม่ละเอียดมันจะติดคอเรา
จ้า
ถ้าทำไรอ่ะ
ตกปลาจ้า
ใช่
ตกปลาตัวใหญ่ให้หนูกินนะไงจ๊ะ
ค่ะ ได้ปลาตะเพียนมาแล้ว
เค เค ว่าวนักว่าวหนาแท้ บกนกับเฮ็ดอยู่หีเนี่ยเออบกนก็ทอดให้กินอยู่หี เบิ้งเนี่ยเอ็ดให้แล้วเนี่ย เป็นลูกแม่ยิงก็ต้องเบิ้งเนี่ย เห็นนะ
เห็น
เออพอเหงามาแล้วจะได้เอ็ดเป็นเฮ็ดเป็น
พูดภาษาอะไรอ่ะ
เขาเออเขาเอ็ดให้กินก็เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาอย่าโมมันจะเว้าเว้าหลาย
พูด พูดภาษาอะไรอ่ะ
เออ อย่ามาเว้าหลายเบิ้ง
พูดภาษา
ก็ตาเบิ้งเบิ้งเนี่ยเอ็ดให้กินเนี่ยเอ็ดให้เนี่ยเบิ้ง เออ ปะหลายปะหลายแท้
ปะหลายปะหลายไหม
เนี่ย เอ็ดให้กินน่ะเบิ้ง เหงามาแล้วจะได้เอ็ดเป็นเออเนี่ยเห็นนะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เออ โธ่ปะโถเอ้ยเนี่ย
ว่าดันเก่าคืนนี้
เนี่ยรูด ให้หมดแล้วก็ทอด
รู้ให้เขาใส่
เออเนี่ยของดีของแซ่บเนี่ย
นี้
เนี่ย ปลาเห็ดแท้ๆไม่ใช่ไม่ใช่ทอดมันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ทอดมันนะคะ
ค่ะ
นี่คือทอดปลาเห็ดแท้ๆค่ะ
ค่ะ
ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปค่ะพริกแกง ไข่แล้วก็แป้ง นี่เขาเรียกปลาเห็ดไม่ใช่ทอดมันค่ะ
ค่ะ
ใจไหมครับ
ค่ะ
อืม ของแท้แน่นอน
ใช่ค่ะ
อร่อย โตมาจะได้ทำเป็นนะคะ
ค่
นี่
เอ๊ะ
นี่เราได้สองจานแล้ว ไม่ใช่เอาแต่เล่นเล่นเล่นไม่เรียนเลยเรียนรู้จากทางทำอาหารเลยไม่ได้เราเป็นลูกผู้หญิง อ่า เนี่ย เวลาทำกับข้าวอ่ะเบิงเบิง หัดเรียนรู้ไว้ เราเป็นลูกสกุลสตรี เนี่ย นี่คือทอดปลาเห็ดค่ะไม่ใช่ทอดมันนะคะ
คลา คลา
ไม่ใช่ว่าอันนี้ทอดมันเหรอคะไม่ใช่ค่ะ นี่ทอดปลาเห็ดค่ะ เนี่ย กินแล้วเนี่ยมันเป็นเนื้อปลาเลยเนี่ย จะชิมพิสูจน์ให้ดูเนื้อปลาแท้ๆ เนี่ย เนื้อปลาแท้ๆอะไรทอดมันใส่ถั่วฝักยาวซอยใส่ไม่ใช่ค่ะ
คลา
อันนี้ปลาเห็ด เราได้ปลามา อันนี้เป็นปลาตะเพียนค่ะ
ค่ะ
สับให้ละเอียดค่ะ
ค่ะ
ปลาตะเพียน
ค่ะ
เนี่ยสับละเอียดมาก
ค่ะ
นะพ่อสับละเอียดไหมเนี่ย นี่ดู เหลืองน่ากินค่ะ
ครา
อืมเอากระติกให้เต้ดูเนี่ย
อ่าสนใจมานะคะ ชิ้นเนี้ยชิ้นละยี่สิบบาทค่ะชิ้นใหญ่ๆค่ะ สนใจจะกินไหมคะอร่อยอร่อยค่ะ นี่ ให้ลูกสาวค่ะ